กินน้ำไหม
อ่ะ
ครับ
เออ
ขอบคุณปูนครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้า เฮ้ย
ไอ้ไม่ได้คุยอะไรกันเลยอ่ะมันเป็นโรคติดต่อ เป็น partner เรื่องแรกของผมก็ ทำได้ดีมากแล้วก็ผ่านอะไรมากันเยอะครับผม ขอบคุณที่เป็น partner ที่ดีครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับที่ให้โอกาสผมได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆทุกคนแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ผมปูนครับก็ เอาจริงผมพยายามมานานมากๆแล้วครับผมแล้วก็ดีใจมากที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งของ VR แล้วก็อาจจะมาหลังสุดผมกดดันมากๆเพราะแบบว่ากลัวจะ เข้ากับทุกคนไม่ได้ตอนแรกแล้วก็แบบเหมือนเขาจะรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ทุกคนก็ดีกับผมมากๆเลยครับแล้วก็ ก็เป็นความทรงจำที่ดีครับแล้วก็ อยาก เอาจริงผมกับ
มากับปูนนะ โลกนี้มันแรงเว้ย
เอาจริงผมกับมาร์กอะ มันเป็นระยะเวลาสั้นมากๆที่แบบว่าเราได้เจอกันต้องเล่นด้วยกันแต่ผมรู้สึกว่ามันเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบ เยอะมากๆครับผม ซับให้มาร์กเลย แล้วก็
กูว่าได้ใช้หมดกล่องอ่ะเอาเนี้ยอ่ะแจกไว้ก่อนเลย
ผมเก็บไว้ให้
เหรอไม่ฝั่งนู้นก็ต้องการไงอันเนี้ย
แบ่งกันนะ
โอเคคนละกล่อง
อยู่นี่ครับ
พี่ปูนพี่ปูนพี่ปูน
ก็ ถึงคือไม่ คือเอาจริงๆไม่ใช่แค่แบบมึงหรอกที่คิดว่าดีใจที่ได้ กูมานะกูก็ดีใจที่ได้มึงเป็น partner เว้ยเพื่อน ก็อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างอาจจะมีอะไรบ้างแต่แบบ ตาแดงที่ผ่านเลย กูก็จะเป็น partner มึงไปเรื่อยๆนี่แหละขอบคุณนะ
ขอเสียงให้มาร์คกับปูนด้วยครับ
อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนทั้ง ตั้งแต่ พี่ๆทีมงานทุกคนใน GMMTV พี่ถา พี่ๆทุกคนนะครับที่คอยขัดเกลาเด็กดื้อคนนี้จนได้มายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีผลงานขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่อาจจะเพิ่งรู้จักปูนหรืออะไรก็ตามแต่ ปูนก็ได้มายืนตรงนี้แล้วแล้วก็ได้รับความรักมากมายขนาดนี้ปูนไม่คิดเลยว่าวันนึงปูนจะได้มีวันแบบนี้ขอบคุณมากๆครับทุกคนแล้วก็ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณเพื่อนๆใน VR ด้วยครับพอแล้วครับ